ห้องน้ำนี่เป็นปัญหาสำคัญมากๆสำหรับผมเลยนะครับ คือมันมีปัญหารั่วซึมครับเราเห็นแล้วแหละว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นแล้วประกอบกับวัสดุต่างๆ มันมันเป็นบ้านที่อยู่มานานมากๆแล้วนะครับนะครับ มันก็หลุดร่อนไปตามเวลาเนอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สวยอะด้วยความที่ผมเองก็เป็น creator ด้วยใช่ไหมฮะผมก็แต่งบ้านทุกๆ ส่วนของบ้านแต่ยังขาดห้องน้ำอยู่ มันยังเป็นปัญหาแล้วมันก็ไม่สวย ผมเลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจัดการ renovate ห้องน้ำใหม่ แล้วก็การ renovate มันต้องสำคัญมากๆด้วยเพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาต่างๆ ได้การรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันทำให้เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริง ๆ พอห้องน้ำสวยขึ้นอ่ะเราก็สามารถทำงานต่อได้ด้วยครับผมว่าการที่ใช้บริการช่างโฮมโปรครับมันมันค่อนข้างครบสำหรับผมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็เคยมีช่างหลาย ๆ เจ้าที่มาทำบ้านให้ผมนะมามาปรับปรุงตกแต่งอะไรต่างๆ แต่เราก็เจอว่าช่างไม่มาตามนัดบางอย่างมันดูไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าไม่มาแก้งานมีปัญหาแล้วก็ทิ้งงานไปครับผมก็เลยรู้สึกว่าการจะเลือกช่างสักที่หนึ่งมันต้องเลือกดีๆ ผมก็เลยเลือกช่างโฮมโปรครับเพราะว่าที่นี่เขามีบริการที่ครบถ้วนครบทุกอย่างเลยตั้งแต่ที่ผมบอกไปมีการรื้อถอนมีการมีการประเมินหน้างานก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างส่วนไหนที่มันจำเป็น ช่างเขามีความรู้มีมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็สามารถบอกเราได้ว่าปัญหามันคืออะไร เราควรแก้ไขอย่างไร แล้วก็ควบคุมงบประมาณต่างๆ ให้เราได้ครับ